สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ที่พามาแก้ปัญหานะครับท่อน้ำตันนะครับคือทางต้นทางของท่อนะครับเทน้ำแล้วมันบ่ลงนะครับมันบ่ยอมลงครับมันนะครับผมวันนี้ที่มาแก้ปัญหานะครับพี่น้องอันนี้ก็ขุดหาหม่องขอต่อนะครับที่มันระบายออกมานะครับผม ผุนมันมาแต่ผุนพี่น้องทางต้นทางมันอยู่พุ่นนะครับอันนี้ปลายสายมันไปพี่น้องพี่น้องพี่ไปพี่ครับอันนี้ก็ขุดหลุมเลิกเติบนะครับเด็กหน่อยลงไปถมได้เลยแล้วนี่ลิบหัวเด็กหน่อยเลยนะครับนี่ขุดเดี๋ยววางหันนี้ครับผมมานี้เราก็สิมาตัดคอนะครับตัดหมองนี้นะครับกับหมองนี้นี่หมองนี้นะครับเพื่อที่เข้าสิเบิ่งขอตัวนะครับว่ามันมีเอียงตันบ่นะครับเพราะว่าส่วนมากมันสิเกิดปัญหาหมองนี้ครับพี่น้องนี่ที่หมองนี้มันสิมีพวกเศษไขมันเศษอาหารหรือว่าเส้นผมนะครับผมเดี๋ยวเราสิตัดอันนี้ออกก่อนนะครับพี่น้องครับพี่น้องตอนนี้ตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับขาดไป2ท่อนนะครับมองนี้ก็มองนี้นะครับเดี๋ยวที่เราสิเอาออกโว้ยร่างกาย
มันแข็งมันแข็งร้อนบ่ไหล
มันจะไหลได้ไงพี่น้องดูดิดูดิครับดูดิแม่งที่ไหลได้ไงพี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งมาเบิ่งทางพี่บาดนี้แม่เจ้าพี่มาเบิ่งทางพี่
อืม
ป้านี่แม่ยางมาเบิ่งทางพี่แม่
คือเขาว่าอีหลี
นี่ครับพี่น้อง
คือเขาเฮ็ดอีหลี
คักบ่ครับหมู่เจ้าว่า
อืม
ป้าดมือข่อยเบิ่งส่งสุดบ่ได้เด้อมันเปียกน้ำมือหนึงก็เลยได้จับมือเดียวนะครับพี่น้อง
กูล้างอันเกลือน้ำพอ
โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเดี๋ยวมันจะเคลียร์ออกบัดนี้แม่พี่น้องเดี๋ยวที่เคาะอันนี้ออกให้เบิ่งนะครับเด้อ
เพราะปานนั้นมันออก
โอ้ยนี่คือไขมันนะครับนี่ไขมันอู้แข็งมากๆเลยมันจังสิไหลลวงตัวมันนี่ครับพี่น้องเว้ยโล่งโจ้งเลยบัดมึงว่า
มันบ่อยู่หม้องอันนี้พร้อมเอี้ยมันบ่อยู่หม้องท่อมันบ่อยู่หม้องงอ
โอ้ล่ะพี่น้องบ่ออกเลยมองนี่
หม้องงอมีบ่
มองว่าก็มีแหละครับพี่น้องนี่แหละครับตอนไขมันครับแข็งแข็งแข็งก็มาจากพวกสบู่เศษอาหารนั่นนะครับพี่น้องแม่เป็นขี้นออกไปอันมันยังเหลืออยู่เอ
เจียว้
ยมันไหลบนหนีจักเทียเนาะ
เออมันจับท่อแข็ง
โอ้ขอตรวจขอไปด้วยพี่น้องด้วย
ทางนี้มีบ่
เอ้ย ไปละตันต้องมองนี่มองเดียวละ
เอาแม่ก็ใส่หยังมาทังเอาติ
มึงเดียวมึงเนี่ย
มันอดออกจากท่อแล้วตะตักมันออกจากท่อเมื่อคืนเด้อ
โอ้ยนี่ตันจูรูเลย
แข็งเลยบ่ลูก
ออกบูบูอันนี้โอ้อัดเนียนโบดมึงเนี่ยโอ้พี่น้องโอ้ยังนี่โอ
บ่แม่นถุงเท้าบ่
้ เส้นผม เห็นผมจากห้องน้ำแล้วพี่น้อง โอ้ เอ้า เดี๋ยวสิ นี่ละพี่น้องนะ ส่ำนี้ละ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเคลียร์หลุมครับ นี่ อันนี้ก็ตัดออก ยกออกแล้วก็เอาน้ำทั่งลงไปนะครับ พี่เศษมันออกมาครับ เศษไขมันพี่น้อง นี่ มีแต่ตอนใหญ่ๆ อันนี้เฮาก็สิใส่ข้อต่อนะครับ ใส่หม่องนี้นะครับ เพื่อที่สิซุบของอของเฮาลงไปใหม่นะครับ ให้มันต่อระหว่างท่อนะครับ ขนาดเดียวกัน นี่ เอาตัวนี้มาต่อนะครับผม เดี๋ยวก็สิต่อครับผม เดี๋ยวแล้วจั่งสิให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็ได้เปลี่ยนท่อนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กะบ่ได้ว่าเปลี่ยนเต็ม 100% นะครับ กะเปลี่ยนแค่ใส่ข้อต่อไปในนี้นะครับ เพราะว่าเฮาตัดท่อออกนะครับ เฮาก็เลยเอาข้อต่อมาเชื่อมสองหม่องนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ไหลรัวไหลลวงเลยบัดนี้นี่ครับ ไหลลิดๆๆๆเลยครับบัด เดี๋ยวจะทากาวแห้งนิดนึงนะครับ เราก็ได้ใช้งานตามปกติแล้วครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ